안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-POP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความปังของ BLACKPINK กันนะครับกับ BILLBOARD นั่นเองล่าสุดเลยในตอนนี้นะครับทาง BILLBOARD ได้มีการออกมาพูดถึงนะครับสำหรับ 10 รายชื่อที่ BILLBOARD ได้เลือกมาให้เป็น Pop Star ของปี 2022 นี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าหนึ่งในรายชื่อทั้ง 10 รายชื่อของทาง BILLBOARD ที่ยกมานั้นเนี่ยมี BLACKPINK นะครับเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปจากวงการ K-POP ที่เป็นหนึ่งในศิลปิน Pop Star ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี 2022 นี้ที่ทาง BILLBOARD เนี่ยเป็นคนเลือกมาเองกับมือเลย โดยใน 10 อันดับนะครับ 10 รายชื่อนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่ามีศิลปินที่โด่งดังแล้วก็มีศิลปินเนี่ยที่มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็มีเพลงปังๆ แถมผลงานแต่ละอย่างเนี่ยก็คือเวอร์วังอลังการมากๆ 10 ท่านนี้เนี่ย BILLBOARD เขาคัดมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ed Sheeran เองนะครับอย่างที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเลย The Weeknd ก็มีนะครับทุกคนและหนึ่งในนั้นเนี่ยมี BLACKPINK ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามวงการ K-POP อยู่เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จัก BLACKPINK นะครับ BLACKPINK เป็นวง Girl Group จาก K-POP เพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ในรายชื่อ 10 คนหรือว่า 10 อันดับ 10 รายชื่อนี้นะครับ BILLBOARD เป็นคนเลือกมาเองเลยกับมือ ตอกย้ำให้เห็นกันแล้วนะครับว่า BLACKPINK คือวง Girl Group จาก K-POP ที่ปังมากๆในตอนนี้ไม่ได้ปังเฉพาะแค่ในวงการ K-POP หรือในเกาหลีเท่านั้น แต่ว่า worldwide ทั่วโลกเองนั้นเนี่ย BLACKPINK เป็นที่รู้จักมากๆ จนทาง BILLBOARD ได้ยกให้เลยนะครับว่า BLACKPINK เป็นศิลปิน Pop Star ที่ยิ่งใหญ่ในปี 2022 นี้นั่นเอง ซึ่งรายชื่อ 10 รายชื่อนี้ BILLBOARD นะครับเป็นการประกาศออกมา และก็มี BLACKPINK เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ หากว่ามีการอัปเดตรายชื่อเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาแชร์กันอีกครั้ง ถ้ามีศิลปิน K-POP ติดอันดับขึ้นมาอีก หรือว่ามีรายชื่อศิลปินจาก K-POP มาเพิ่มเติมนะครับ แต่ที่แน่ๆใน 10 รายชื่อนี้ BLACKPINK ของเราเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหนึ่งเดียวจากวงการ K-POP นะครับที่มีรายชื่อเป็น1ใน 10 ศิลปิน pop star แห่งปี 2022 จากการพูดถึงของ BILLBOARD นั่นเอง เหล่าบลิงทุกคนอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความปังนี้ของ BLACKPINK กันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง